มาอธิบายประเด็นดราม่าใน TikTok ที่คนดูแบบล้านกว่า เออ คือแบบไม่ต้องห่วงนะครับผมที่บอกว่าตดแล้วมันจะขาดไหมใน TikTok ที่เขาพูดกันนะ เอาจริงมันไม่หักเออ
ไม่หัก มันก็แข็งอยู่
มันแข็งอยู่นะครับผมปีเนียมทุบหัวมึงแตกอะเอาง่ายๆเออทุบหัวให้คนบอกตดหรอแต่ว่าใช้งานมันจะลื่นกว่านี้นะมาดูเอานี่ก็ลื่นอยู่เอา ดูนะ มันก็พอได้อยู่นะทุกคนนี่
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ จุกรู
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองและก็วีรบุรุษนักบิดยิงแงมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champion Channel อีกเช่นเคยนะทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมผมจะมาอธิบายประเด็นดราม่าใน TikTok ที่คนดูแบบล้านกว่าเออคือแบบเห็นดราม่ากันมาเยอะมากก็ใน TikTok ผมพูดอะไรได้ไม่เยอะมากนะเพราะว่ามันสั่นที่มันสั่นเนาะได้อย่างมากกันหนึ่งนาทีหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยววันนี้บอกวิธีหรือว่ารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องห้าสามด้วยนะครับเราบอกวิธีการทำเครื่องลื่นที่ใน TikTok ที่ช่างแม็กลงไปนะครับผมครับผมเออมาครับผมที่ว่ามีประเด็นดราม่าเหลือเกินเดี๋ยวยกยูบอกออกก่อนนะครับผมนี่ครับผมมาดู arm arm ย่นที่ว่าผมถ่ายลงไปใน TikTok arm ดูใกล้ๆคือคลิปที่แล้วเราถ่ายดูแต่มันดูไม่ชัดอันนี้ให้ดูชัดๆเลยนะครับผมคือ arm ตัวนี้นะครับผมช่างแม็กได้ทำการเว้าให้มันเข้ากับโครงล้อนะครับผมนี่มันจะเป็นแบบเข่ากับเว้าก็โครงก็ล้อไม่ต้องห่วงนะครับผมที่บอกว่าตดแล้วมันจะขาดไหมใน TikTok ที่เขาพูดกันนะครับผมก็คือผมไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรนะแค่ผมจะมาอธิบายให้ฟังเฉยๆว่า ผมเชื่อมดามแล้วนะครับผมก็คือปีเนียมอ่ะถามว่ามันทนแข็งแรงไหมมันก็ไม่ได้ทนไม่ได้แข็งแรงเท่าเหล็กหรอกทุกคนแต่คือเราอาศัยความเบาของมันมาดูใกล้ๆนะนี่ครับผมทุกคนเห็นรอยเชื่อมใหม่ไหมที่ผมถ่ายใน TikTok ให้ดูแล้วแหละนี่รอยเชื่อมใหม่อันนี้รอยเชื่อมเก่าปกติ arm ตัวนี้มันจะเป็นคานกลมนะทุกคนก็คือคานกลมถ้าซื้อมาอ่าใน Lazada ก็มีเนาะ Lazada ประมาณพันสองนี่แหละเออถ้าใครจะส่งมาทำก็ส่งมาได้นะครับผมคือเราตัด arm arm ตัวนี้เห็นไหมนี่รอยตัดออกไปนะครับผมก็คือผมตัดไอ้ arm ตัวนี้ แล้วก็ผ่าผ่าตรงนี้ออกนะผ่าออกงี้แล้วเราก็มาประกบ arm ตัวกลมๆนี่แล้วเราก็เชื่อมใส่นะครับผมบางคนจะอาจจะเห็นว่ามันบางเออยังไงก็ขาดอยู่ดีทุกคนต้องทำความเข้าใจด้วยคันนี้เป็นแค่ห้าสามนะครับผมไม่ใช่หกหกชักห้าหรือว่าเจ็ดสิบชักห้าหรือว่าลูกใหญ่เป็นแค่ห้าสามแล้ววิ่งแค่พันเมตรถ้าผมทำขนาดนี้ผมก็ต้องมั่นใจแหละเออว่ามันปลอดภัยเพราะว่าผมขับเองผมก็ต้อง safety ทุกอย่างนะครับผมผมก็ว่ามันทนอยู่นะทุกคนก็คือเราไม่ได้ว่าวจนขาดนะมาดู arm ก็คือเราก็เชื่อมเชื่อมขนาดไปโรงเชื่อมเขาจะบอกว่าทำไมพวกเองมาเชื่อมเหรอเขามีแต่ตัดหรอกให้มันเบามันแข็งแรงจริงๆนะก็จะบอกไง เห็นมันเหมือนอาจจะบางแต่ว่ามันแข็งจริงๆนะครับผมแต่ว่าไม่แนะนำให้แบบว่าไปทำรถดันโลหรืออะไรอันนี้มันเป็นรถเชงพันเมตรจริงๆนะครับผมก็อย่างมากครับประมาณ สองพัน เมตรอะไรประมาณนี้แหละเออแล้วก็ยกขึ้นรถเพราะว่าไม่ได้อันนั้นมากมายนะครับผมแล้วก็ส่วนมือลิงเอ้ยไม่ใช่มือลิงหางปลายาวๆนี่ครับน็อตยาวๆก็เห็นหากันมาเยอะว่ามีขายไหมตอนนี้ไม่มีนะครับยังหาน็อตไม่ได้นะครับผมถ้าหาได้เดี๋ยวจะไปโพสต์ขายในเพจให้ดูนะครับผมเพราะว่ามันก็ยาวจริงแหละคืออย่างที่บอกแหละทำอาร์มย่นมาแต่ว่าให้น็อตสั่นมานิดเดียวนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีเดี๋ยวให้ช่างแม็กทำแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาโพสต์ขายให้ดูนะครับผมว่าหายข้อสงสัยแล้วนะครับว่ามันจะขาดไหมคือถ้าไม่ปลอดภัยผมไม่ทำหรอกผมก็ต้องมั่นใจเลยว่ามันเอาอยู่นะครับผมเออคือเรา test กันแล้วเราอะไรกันแล้วนะครับผมคือไม่ต้องมาดราม่าหรอกเออคือรถบางกว่าเองมีเยอะเนาะ
มี
แบบไอ้พวกไม่ได้มาตรฐานอะเอาจริงลองไปดู
บางทีเขาอาจไม่ได้เชื่อมเหมือนเราก็ได้
เอ้ยบางคนแม่งว่าวจนแบบโอ้โหมันก็ยังไม่หักเลยทุกคนมันไม่ได้หักอะไรง่ายขนาดนั้นนะครับผม
เขาไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงแล้วเรื่องแบบนี้
เออบางทีเองตัดปีเนียมอย่างเงี้ยเองมาหักอย่างเงี้ยมันไม่หักนะเว้ยเอาจริงมันไม่หักเออ
ไม่ฮักอ่ะ มันก็แข็งอยู่
มันแข็งอยู่นะครับผมปีเนียมทุบหัวมึงแตกอะเอาง่ายๆเออทุบหัวให้คนบอกต๊ดเหรอขาดไหมแตกอะแค่นั้นแหละรอชุดหนาเดี๋ยวชุดหนามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ชุดหนากันนะครับแล้วก็จะมาบอกว่าวิธีทำเกียร์ลื่นทำยังไงลืมบอกถ้าเป็นร้อยสิบอะถ้าเราย่นขนาดนี้เราต้องปาดแล้วก็ปาดยูบล็อกเขาเรียกว่าปาดโค้งนะครับผมยูบล็อกอะจะเป็นประมาณนี้อันนี้ผมก็ใส่แผ่นแอคริลิกนะนี่ข้างในนะครับผมมาดูอันนี้เป็นงานมือนะครับผมก็ใส่แผ่นแอคริลิกปิดไว้อย่างนี้แล้วก็แบตวางอย่างนี้นะครับผมเวลาใส่มันก็เป็นอย่างนี้เพื่อที่จะไปให้ขี้ดินมันกระเด็นขึ้นมาหรือว่าใครไม่อยากใส่แผ่นอะคริลิกอ่ะเอาตัวนี้นะครับขันน็อตปิดไว้ตรงนี้มันก็อยู่เหมือนกันนี่มันก็จะปิดประมาณนี้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ดีถ้าแผ่นอะคริลิกอ่ะแผ่นอะคริลิกมันจะปิดหมดเลยเห็นไหมเออแล้วเวลานี่ลงงี้ปั๊บเห็นไหมมาดูตรงนี้อ่ะนี่ล้อมันจะเข้าซุ่มพอดีนี่ครับเออล้อมันจะเข้าซุ่มพอดีแล้วเวลาดินเรืออะไรกระเด็นมามันก็จะไม่โดนแบตชุดหนาก็มาถึงแล้วนะครับผมนี่มาดูอันนี้ให้ดูชุดหนานะครับก็เป็นดุมนะครับผมอ่าดุมกลึงนะครับผมก็ลายประมาณนี้ผมผมไม่ได้ไม่ได้เน้นอะไรมากมายหรอกทุกคนนี่ครับเราก็จะมีกระบอกโชคนะครับผมก็ ทั้งหมดนี่พันกว่าบาทนะครับผมก็ราคาไม่ได้แพงมากนะมันเป็นกระบอกโชคแท้แล้วก็ดุมแท้กึ่งนะครับผมนี่ของน้องเติ้ลนะครับผมอยู่ขอนแก่นนั่นแหละเออแต่ว่ามันนานนิดนึงเขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้ทำไว้เลยอย่างเงี้ยคือใครสั่งนอกมันก็ทำให้ทีละอันหนึ่งอ่ะทุกคนเออก็งานก็โอเคถือว่าพอใช้ได้นะครับผมอ่าเต็มสิบผมให้แปดคะแนนถือว่าพอใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะได้จัดล้อกันเราก็จะได้ตั้งโครงกันสักทีนะทุกคนเออนะก็จะได้แบบว่าที่นี่ก็จะได้ไปเทสกันนะครับผมนี่เป็นไงได้อยู่นะแล้วก็นอกมันก็แถมน็อตพอดมาน็อตเพาน็อตพอดมาค่าเสียเวลานอกบอกว่ามันทำให้ล่าช้าเออมันส่งช้ามันเลยแถมน็อตพอดมาให้หนึ่งตัวนะครับผมโอเคก็ ไม่เป็นไรนะครับผมพวกกันคุยกันได้ง่ายๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะครับผม ก็อันนี้คือที่แรกผมหมุนใน TikTok มันลื่นกว่านี้นะเพราะว่าตอนนี้เขาประกอบไอ้ตรงนี้หมดแล้วนี่เห็นไหมประกอบข้อเหวี่ยงประกอบอะไรหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นคลิปไปดูนะครับผมคลิปที่ว่าลื่นๆคือตอนนั้นยังไม่ได้ประกอบอะไรนะแต่ว่าใช้งานมันจะลื่นกว่านี้นะมาดูเอานี่ก็ลื่นอยู่เอา ดูนะ มันก็พอได้อยู่นะทุกคนนี่ นี่เพราะว่าตอนนี้ประกอบอะไรหมดแล้วบางบางคันหมุนแค่นี้หมุนแบบกึกกึกกึกไม่ไปเลยนะเว้ยอันนี้ดูดิอันนี้คือเป็นห้าสามล่างเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการ ล่าง ทำยังไงให้มันลื่นทำยังไงวะให้มันลื่นนี่เห็นหลายๆคนบอกสอนทำลื่นๆหน่อยเออ
อืม ก็ ลูกปืนก็จัดใหม่หมดเลยเพราะว่าอันเก่าอาจจะมีเศษพวกของดำๆเกาะไง
เออ คือยังเบิกใหม่หมดเลยเนาะเออเบิกลูกปืนใหม่แล้วก็เอาถอดพวกเกียร์พวกอะไรมาล่างหมดเลยใช่ไหม
ใช่ แม่นล้างหมดเลยล้างแก๊สอะไรอย่างแบบสะอาดแบบ
เออขัดดีๆอ่ะ
แบบข้าวโซโปกอ่ะแบบสะอาดกิ๊กอ่ะ
เหมือนเบิกใหม่อ่ะคัดมันเบิกใหม่ถ้าถ้าไม่อยากเบิกใหม่เนาะเออเอามาคัดแบบว่าคัดล่างแบบให้สะอาดเลยใช่ไหม
แม่น แม่นก็ดูว่านี่เห็นไหม
เออ
เหลี่ยมเหลี่ยมให้มันนี่ก็ขัดล้างหมดเลยนี่
เออ คือคือล่างทั้งเครื่องอ่ะแต่ว่าวันวันล่างผมไม่ได้ถ่ายนะครับผม
ล้าง แต่ว่ามัน คือว่าแบบรายละเอียดจักหน่อย
ยังไง เออคือถอดทุกอย่างนะแต่ว่าถ้าใครประกอบกลับคืนไม่เป็นอย่าไปถอดนะครับผม เดี๋ยวแม่งประกอบกลับคืนแบบเกียร์สี่เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเป็นเกียร์สี่อย่างเงี้ยยากอีกนะครับผมก็คืออันนี้เขาถอดมาทุกเกียร์คือมาเช็ดทุกอันน่ะคือคัดแบบละเอียดมากนะครับผมก็เลยแบบว่ามันก็เลยลื่นแบบนี้นะครับผมบางคนก็แบบเอ้ยผมทำตามแล้วไม่ลื่นก็ลอง มีอะไรอย่างในกระดาษทรายเนาะแค่นั้นแหละเนาะเออกระดาษทรายลองคัดดูนะครับผมถ้ามันเก่าเกินไปก็แนะนำให้เบิกใหม่ถ้าอยากแรงก็ต้องงบถึงเนาะเอาง่ายๆถ้ามีงบก็มันก็แรงได้นะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มีงบก็
อืม
ช่างจะจะเอาตังค์ไปซื้ออะไรจากไหนมาทำให้นะครับผมเออใส่ซีลด้วยมาดูมาดูมาดู
ใส่ซีนอย่างนั้นอย่างนี้
เดี๋ยวจะว่าดราม่านะครับผมนี่ใส่ซีลเรียบร้อยนะนี่ครับผมเออก็จะประมาณนี้ครับผมเครื่อง ห้าสามก็เดี๋ยวรอติดเครื่องไอชุดหนาก็มาแล้วเดี๋ยวประกอบรอช่างแม็กเซตวงเซตวาล์วเซต
เดี๋ยว
เนี่ยทุกคนแล้วฝั่งคาดนะครับผมก็ฝั่งคาดผมก็เบิกใหม่หมดนะครับผมก็คือคาดมันเป็นอะไรเพื่อนอธิบายดิ
ฮะ
คาดมันเป็นร่อง
อันนี้แต่ถ้าว่า
เราต้องเปลี่ยน
คนงบน้อยก็
ใช่ได้
ใช้ได้อยู่แต่ว่าอันนี้แบบเสียเขามีเงินไง
มาดูมาดูใกล้โอ้ก็ว่าไป
มัน มันเป็นร่องให้มันเนี่ยก็เล่นเกมได้แค่นี้ก็จัดเด็
เออ อืมจะเล่นเกมได้คือคาดเป็นร่องกันเลยต้องเปลี่ยนนะทุกคนเปลี่ยนออก
เออนี่ เป็นร่องเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะว่า เพื่อเขาใส่แบบ
อ่า
ออกตัวบ่ล่ะ
อ่า
หลายรอบไง
อืมคือคือเนี่ยครับดูถ้าคาดตรงนี้เป็นร่องกับเปลี่ยนเจดีใหม่ใช่ไหม
แมน อาจจะเห็นไหนแค่เขาเวียงขาดได้
เอออาจจะทำให้แขนข้อเหวี่ยงขาดได้นะครับผม
บางบางคนเอาไปเอาไปกึ่งออกนะว่า
เออ
มันมันกลายเป็นห้างมันนี่
เออ
เราคาดก่อนเอาคาดก่อนมานำ
อะไรครับก่อน
ในกล้องนี่แหละ
อันนี้ก็เบิกใหม่หมดเลยนี่วะ
แมนนี่เขาก็เบิก
เนี่ยเครื่องมันต้องสดนะทุกคนคือห้าสามนี่ถ้าอยากแรงจริงเครื่องต้องสดนะครับคือเบิกทุกจุดจริงๆนะครับผมกับ
นี่กล้องคัด
เออ
ถ้าเป็นแบบรถรถลูกค้าทั่วไปขับเลน
อ่า
อันนี้ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ยังยังดีอยู่
อ่า
อ่าแต่ว่าพันเมตรมันก็ต้องออกตัวไง
เออ
เวลามันโยงสีบ่ล่ะ เบิ่นปั๊บออกตัวปุ๊บมันก็ทางออกปั๊บ
อ๋อมันต้องออกตัว
อันนี้ทางปุ๊บถ้าว่าอันนี้ไปกึ่งออกปุ๊บกลายกลายเป็นกว้างเกิน
มันลื่น
เฮ้ยมันไม่เลื่อนหรอกมันจะใครว่า
อะไร
อ๋อแขนข้อเวียงขาไงมันอาบปุ๊บ
อ๋อมันฟรี อ๋อเออ
เกินไปนะมันยาวเกินไปนะมันของกว้างหน่อยแมน
มันยาวเกินไปมันก็เลยทำให้
แขนข้อเวียงขาดได้
สามารถแขนข้อเหวี่ยงขาดได้ อันนี้ก็อีกหนึ่งสาเหตุนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็
แมน
เช็คดีๆนะครับผมก็ถ้าจะให้ดีก็เช็คคาร์ดดีๆแต่ว่านี่ของผมกับเบิกเบิกบางส่วนเพราะว่าบางส่วนนี่ก็เบิกไว้แล้วเนาะเครื่องตัวนี้ก็คือผมก็ทำตลอดอยู่แล้วเครื่องตัวนี้แต่ว่าก็พักมาช่วงหนึ่งตั้งแต่ทำดีมทำร้อยยี่สิบห้าก็เลยไม่ได้ทำก็มาทำให้น้องๆดูนะครับผมก็นั่นแหละเป็นความรู้ไม่น้อยก็มากไม่มากก็น้อยอะไรของกูวะเออนั่นแหละนะครับผมโอเค
ใช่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 
ประมาณนี้เนาะ
แมนก่อนนี่ถ้าว่าเป็นรถขับเด็กไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
อันนี้เป็นคาสตาร์ทมือนะ
สตาร์ทมือ
เออแนะนำคาสตาร์ทมือจะดีกว่าคาสตาร์ทตีนคาสตาร์ทมือแบบไหนคาดดีมตัวเก่าคาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออพวกพวกดีบทพวกสตาร์ทมือ
เออแต่ว่าถ้าเป็น แอลอี
เนี่ย
ดี อ่ะมันจะสลับกัน
แมนเดี๋ยวดีสลับกัน
อืมสตาร์ทตีนจะเป็นสตาร์ทมือสตาร์ทมือจะเป็นสตาร์ทตีนถ้าเป็น แอล อี ดี นะทุกคน
ครับมันสับกันไง
เออค่ามาสับกันนะครับผมก็ลองสังเกตกันดูนะครับผมก็จะได้แรงๆกันเออเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากทำพันเมตรแรงๆแบบว่ากำลังหาความรู้อย่างเงี้ยเออนะครับผมโอเคประมาณนี้ทุกคน
แมน การหมูอัน
โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆห้าสามท่อนล่างเดิมนะครับผมแล้วกับประเด็นดราม่าเรื่องอาร์มย่นทำไมย่นคักแท้มันจะไม่ฮักนี่ตดใส่จะไม่ฮักนี่นะครับผมก็ประมาณนี้หายข้อสงสัยแล้วนะครับผมคือเอาง่ายๆถ้ามันไม่ปลอดภัยจริงๆหรือว่าผมไม่มั่นใจจริงว่ามันจะทนผมไม่ทำหรอกคิดกันอย่างดีแล้วแหละไม่ใช่แบบว่าคิดมั่วตัวถั่วเขียวนะครับผมคิดแบบวิเคราะห์อย่างดีแล้วว่าเออมันต้องทนมันต้องอะไรอย่างเงี้ยจะเสี่ยงชีวิตตัวเองทำไมอ่ะเออผมก็กลัวตายเหมือนกันนะครับผมโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมผมก็ทำให้น้องๆดูนี่แหละครับผมมันช่วยได้นะเว้ยคนที่ไม่ได้ไปแว่นก็ดูผมเนี่ยกับแบบมันกับผมไปเนี่ยแต่ว่าผมก็ไปแว่นในสนามบางทีก็มีถนนก็ไปทริปไปอะไรกันแค่นั้นนะครับผมแต่ว่าบางคนเขาไม่อยากออกไปเนี่ยเขาก็ดูผมเนี่ยมันก็ลดการแต่ว่าลดการแว่นได้นะเว้ยเออนะพูดเหมือนดูดีเลย <laughs> นะครับผมโอเคอย่าลืม add ไปเล่นเกมด้วยนะครับผมแอดแปดแปดแปดสามตัวแปดสามตัวแปดแปด ยู พี เอส นะครับผมแล้วอย่าลืมบอกมาจากช่อง Champ bian channel ด้วยกดติดตาม Facebook ผมด้วยชาคิดดังกระโทกไปแล้วไว้เจอคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye ติ๊กกู้เจอกัน